โอ้
บอส บอสครับ ดูนี่สิ ดูรูปถ่ายนี่สิ โคตรสวยเลยบอส
มีอะไรเฟเซอร์
รูปถ่ายนี้มีเอฟเฟกต์ข้างหลัง โคตรสวยเลย ผมชอบจังเลยบอส เราถ่ายอย่างนี้ไหม
อ๋อ ฉันคิดออกแล้วในการละ แกต้องโทรไปหาเชอรี่และกิฟให้มาถ่ายรูปที่เรา เราจะทำเอฟเฟกต์แบบนี้ แกไปจัดสถานที่ได้เลย
ครับบอส เดี๋ยวผมไปจัดสถานที่รอเลย แล้วก็จะโทรไปหาน้องเชอรี่กับน้องกิฟให้มาถ่ายรูปกับเรา แล้วเราก็จะทำเอฟเฟกต์ข้างหลังให้สวยๆแบบในรูปเลยครับบอส แล้วเราจะอัปโหลดลง Facebook ครับบอส
เยี่ยมไปเลยเฟเซอร์
สวัสดีครับทุกคน พี่ Paoo กลับมาแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งสองจอมโจรใจร้ายครับทุกคน พี่ Paoo ได้ยินมันคุยกันว่า มันจะพาสาวๆมาถ่ายรูปที่บ้านหลังนี้ แล้วก็จะมีการจัดสถานที่ทำเอฟเฟกต์ข้างหลังรูปครับ ให้รูปมันออกมาดูสวยงามครับทุกคน พี่ Paoo นึกอะไรสนุกสนุกออกแล้วครับทุกคน มาลุ้นกันครับว่าพี่ Paoo จะทำภารกิจอะไรในวันนี้ครับ ก่อนอื่นก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ Paoo ก่อนก็แล้วกันครับทุกคน ก่อนอื่น เราก็มาสำรวจดูห้องต่างๆของบ้านหลังนี้ก่อนครับทุกคนว่าจะมีอุปกรณ์อะไรที่เราจะไปทำภารกิจในวันนี้ครับ ห้องนี้มีแต่ค้อนครับ พี่ Paoo เก็บไปก่อนแล้วกันครับทุกคนเฮ้ยห้องนี้มีอะไรไหม ยังไม่เห็นอะไรครับทุกคน ตอนนี้ไอ้สองจอมโจรแสบมันเดินทั่วบ้านเลยครับทุกคนเอ้ยมันมาแล้วครับไอ้บอสมันเจอเราแล้ววิ่ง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 เอ้ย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 หลบหลบตรงนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคน โอ้โห มันเจอเราเร็วจริงๆเลยครับ ตอนนี้มันเลิกไล่เราแล้วครับทุกคน รู้สึกว่ามันจะเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนครับ มันจะหาสิ่งของไปจัดสถานที่เพื่อถ่ายทำรูปครับทุกคน เราต้องรีบไปหาอุปกรณ์เพื่อมาทำภารกิจก่อนครับทุกคน พี่ Paoo ขอสำรวจชั้นล่างก่อนแล้วกัน ว่าจะมีอะไรที่เราจะไปทำภารกิจในวันนี้ครับแถวนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวพี่ Paoo ดูในห้องครัวก่อน ปกติห้องครัวจะมี สิ่งของที่เราจะไปทำภารกิจ เดี๋ยวพี่ Paoo ดูในตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรกินไหมตอนนี้หิวข้าวเอ้ยเราเจอเค้กครับทุกคน โอ้โหก้อนใหญ่เบ้อเร่อแต่ มันหยิบไม่ได้ครับทุกคน โอ้โหหยิบไม่ได้เหมือนบ้านคุณครูครับ พี่ Paoo อดกินเลย ปิดไว้เหมือนเดิมแล้วกัน เราออกไปดูห้องอื่นแล้วกันครับทุกคน เพราะห้องนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ตรงนี้ มีอะไรครับทุกคน เหมือนจะเป็นกล่องดำๆ เดี๋ยวพี่ Paoo ขอดูก่อน โอ้โห เป็นระเบิดควันครับทุกคน เป็นระเบิดเอฟเฟกต์ครับ เอ้ย มันมาแล้วครับวิ่ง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 อึบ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 ออกเอ้ยเข้าตัวนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยไปก่อนแล้วกันเจ้าบอส ตอนนี้เราได้ อุปกรณ์มาสองสิ่งครับทุกคน พี่ Paoo สังเกตดูเหมือนมันจะเป็นระเบิดควันครับทุกคน ระเบิดเอฟเฟกต์ นี่แหละครับที่มันจะเอาไปถ่ายทำเป็นรูปออกมาสวยๆมันจะเอาสองสิ่งนี้ ไปทำเป็นระเบิดเอฟเฟกต์อยู่ด้านหลังครับทุกคนได้การละ เราได้มาแล้ว แต่เรายังขาดอุปกรณ์อยู่ครับทุกคนเอ้ยมันมาอีกแล้วครับทุกคนเอ้ยวิ่ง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 เอ้ยขึ้นตรงบันไดนี่แหละปลอดภัยดีเอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหไอ้เจ้าบอสมันวิ่งออกมาแล้วครับทุกคน ไม่ต้องกลัวครับ เราอยู่ตรงบันไดนี้แหละ รับรองว่ามันไม่สามารถจะขึ้นบันไดมาจับเราได้ครับทุกคน ตรงนี้แหละปลอดภัยที่สุดแล้วครับ ในบ้านหลังนี้เอ้ยตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะหยุดแล้วครับ มีอะไรครับบอส เอะอะโวยวายวิ่งไล่จับใครอะบอส
ก็ไม่รู้นะสิ ใครมันเข้ามาในบ้านไม่รู้ เห็นแวบๆยังจับตัวไม่ได้เลย
เราไปหาของมาทำภารกิจต่อดีกว่าครับทุกคน แต่ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีอะไรบางอย่างครับทุกคน เดี๋ยวพี่ Paoo สังเกตดูก่อน น่าจะเป็น มันเป็นเหมือนที่สูบลม ไม่น่าใช่ครับทุกคน หรือว่าจะเป็นสายต่อพวกท่อก๊าซครับทุกคน พี่ Paoo หยิบไปก่อนแล้วกัน พี่ Paoo คิดว่าได้ใช้แน่ครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ด้านล่างครับ เรา มาสำรวจห้องนี้ก่อนดีกว่าครับทุกคน เผื่อมี อุปกรณ์เพิ่มเติมครับ พี่ Paoo คิดว่าสายนี้มันต้องเป็นสายพ่วง เป็นพ่วงก๊าซอะไรบางอย่างครับทุกคน เราต้องไปหาถังก๊าซให้เจอครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นถังก๊าซอะไรครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บแถวนี้ไม่มี แต่ตอนนี้ห้องที่เรายังไม่ได้สำรวจคือห้องใต้ดินครับ พี่ Paoo คิดว่าไอ้พวกเป็นก๊าซเป็นอะไร มันน่าจะอยู่ห้องใต้ดินครับทุกคน เพราะว่ามันมิดชิด เดี๋ยวพี่ Paoo ลงไปชั้นล่างก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าบอสมันอยู่เลยมันมาอีกแล้วทุกคนเอ้ย เจ้าเจ้าเจ้าบอสวิ่งมาแล้วครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวรอจังหวะก่อนทุกคนไม่ต้องกลัว พี่ Paoo วิ่งเร็วอยู่แล้วเอ้ยมันลงมาแล้วอึ๊บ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 ไปก่อนแล้วกันเอออึ๊บอึ๊บอึ๊บออกตรงนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนอึ๊บอึ๊บอืมเรียบร้อย เจ้าเฟเซอร์ก็วิ่งไล่ตามมาเหมือนกันครับ แต่มันหยุดแล้วครับ เรามาเข้าตรงหน้าต่างนี้แล้วกัน เพื่อที่จะหาทางลงไปห้องใต้ดินครับทุกคน เพื่อที่จะไปไขปริศนาหาถังก๊าซว่า ถังก๊าซมันอยู่ไหนครับ อึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตอนนี้มันเดินเข้ามาในบ้านแล้วครับเฮ้ยมันมาอีกแล้วครับโอ้โหมันดักหน้าดักหลังเลยครับทุกคนเออเออเดี๋ยวมันเลิกไล่แล้วครับ เราหยุดก่อนแล้วกัน วิ่งมากเดี๋ยวพลังงานจะลดครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะพี่ Paoo จะเหนื่อยแล้วครับทุกคนพี่อึ๊บเดี๋ยวรอให้มันเดินออกไปจากตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพี่ Paoo สำรวจก่อนแถวนี้ไม่มีนะพี่ Paoo คิดว่าต้องอยู่ห้องใต้ดินแน่ แต่เรายังออกไปตอนนี้ไม่ได้ครับเอ้ยตรงนี้มีอะไรบางอย่างครับทุกคน เหมือนเป็นหน้ากากครับพี่ Paoo ใส่ก่อนแล้วกัน จริงๆด้วยครับ มันเป็นหน้ากากป้องกันสารพิษอะไรบางอย่างครับ พี่ Paoo คิดถูกแล้วครับทุกคนว่า เราต้องไปหาถังก๊าซอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าเป็นก๊าซอะไรครับ เพราะว่ามันมีหน้ากากให้เราใส่ด้วยครับทุกคน ตอนนี้เอ้ยเฟเซอร์มาอีกแล้ว พี่ Paoo คิดว่าจะเราจะลงไปชั้นล่างแต่ ไปไม่ได้สักทีครับ เพราะว่ามันดักอยู่ข้างนอกเลยครับทุกคน เออเออเออออกตรงนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยอึ๊บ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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่แหละ เดี๋ยว รอจังหวะก่อนทุกคน ตอนนี้มันอยู่ในห้องครัวรีบลงไปชั้นล่างก่อนดีก่อนแล้วกัน เปิดตรงนี้แหละเอ้ย ไขปริศนาถังก๊าซถังก๊าซอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะเจอแล้วครับทุกคนแต่ตอนนี้เฟเซอร์วิ่งตามมาครับโอ้โหหลบก่อนแล้วกันเออโอ้โหตามมันตามลงมานี่เราไม่มีทางออกเลยครับทุกคนแถวนี้ เจอจริงๆนะครับทุกคน ตรงนี้ มีถังก๊าซครับเดี๋ยวพี่ Paoo อ่านดูก่อน เหมือนมันจะเป็น ก๊าซที่ทำให้หัวเราะครับทุกคน ถ้าใครดมก๊าซนี้เข้าไป จะหัวเราะ โดยอัตโนมัติเลยครับทุกคนฮ่าได้การละเสร็จข้าแน่เจ้าเฟเซอร์เจ้าบอสหาถังก๊าซหัวเราะเจอแล้วเดี๋ยวพี่ Paoo อัดอัดเข้าไปในกระป๋องน้ำดำก่อนอึ๊บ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 เรียบร้อยโอ้โหสองกระป๋องเลยครับทุกคนโอ้โหกลิ่นมันแรงมากครับขนาดใส่หน้ากากก็ยังเกือบจะหัวเราะออกมาแล้วครับทุกคน <laughs> โอ้โหกลิ่นมันแรงมากเลย <laughs> โอ้โหพี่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  Paoo หยุดขำไม่ได้ครับทุกคน <laughs> โอ้โหขนาดใส่หน้ากากก็ยังหลุดขำเลยครับทุกคนถ้าไม่ใส่หน้ากากจะขนาดไหนครับแต่เฮ้ยตอนนี้เหมือนไอ้เจ้าบอสมันจะเดินลงมาชั้นล่างครับทุกคน โอ้ยพี่ Paoo หยุดขำไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้เหมือนไอ้เจ้าบอสเฮ้ยมันเดินมาชั้นล่างจริงด้วยครับทุกคนเฮ้ยแล้วเราจะไปยังไงนี่ ตรงนู้นก็ประตูล็อกเดี๋ยวพี่ Paoo รอจังหวะดีๆก่อนครับทุกคน พี่ Paoo จะไม่ให้มันจับเอ้ยมันเดินมันเดินตรงมาที่เราครับเฮ้ยเดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อนเอ้ยมันมาแล้วเอ้ยเอ้ย มันไม่เห็นเราครับทุกคน เฮ้ย ไอ้เจ้าบอสมันไม่เห็นเราครับขนาดอยู่ใกล้ๆมันเดินกลับมาแล้วนะครับทุกคนหรือว่ามันจะเดินลงมาดมก๊าซหัวเราะครับเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วครับเอ้ยออกไปก่อนดีกว่าเอ้ยเอ้ยไอ้โอ้โหนึกว่ามันจะไม่เห็นมันเห็นเราจริงๆด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย มันไม่ตามแล้วครับ พี่ Paoo เอาก๊าซหัวเราะที่เราอัดเข้าไปในกระป๋องไปวางไว้ที่เดิมก่อนดีกว่าครับทุกคนเอ้ยมันอือหือ เดี๋ยว เฮ้ย มันมาไหม หลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน อึ๊บเอ้ยเรารีบเอาถังก๊าซที่เราอัดก๊าซหัวเราะเข้าไปไปวางไว้ที่เดิมดีกว่าอึ๊บมาไว้ตรงนี้แล้วทุกคนให้มันให้มันเอาไปใช้เราก็มาแอบดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าครับก่อนที่มันจะจับเราก่อนที่ภารกิจของเราจะล้มเหลวครับทุกคนอึ๊บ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 เรามาแอบดูอยู่ข้างนอกก่อน โอ้โหเนี่ยหัวเราะขึ้นขึ้นอีกแล้วครับทุกคนโอ้ก๊าซยังไม่หมดครับเฮ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหพี่พี่พี่ปะออกกันไม่อยู่แล้วครับทุกคน ได้เวลาทำเอฟเฟกต์ถ่ายรูปแล้วครับบอส
เร็วๆหน่อยสิเชอรี่ร้อนแล้วนะเมื่อไหร่จะถ่าย เร็วๆหน่อยเฟเซอร์เอามานี่ฉันจะทดลองดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม
ครับบอสเอาไปลองดู
เฮ้ยกดตัวไหนนี่เฮ้ยทำไมไม่ออก
ไม่ใช่อย่างนั้นบอสต้องเขย่าก่อนแล้วกดอย่าง
อย่างนี้ใช่ไหมอึ๊บอึ๊บออกมาแล้วเป็นไงล่ะไอ้ทำไมมันออกมาน้อยอย่างนี้วะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เ
โอ้ยทำไมมันขำจังงี้วะหัวเราะไม่หยุดเลยโอ้ยหยุดไม่ได้
อุ้ยบอสเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันขำอย่างนี้บอส
อะไรของพวกคุณนี่ บอกให้มาถ่ายรูปทำไมไม่ถ่ายยืนขำอยู่ได้ เสียอารมณ์หมดเลย
ภารกิจเราสำเร็จครับทุกคน เจ้าบอสกับเจ้าเฟเซอร์ โดนก๊าซหัวเราะเข้าไป หัวเราะไม่หยุดเลยครับ รูปก็ไม่ได้ถ่ายครับ โอ้โห สาวๆโกรธเลยครับ สนุกไหมครับทุกคน ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ Paoo ด้วยครับ วันนี้พี่ Paoo ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน